เหรียญนะครับประกอบด้วย1เหรียญทอง2เหรียญเงินและ3เหรียญทองแดงนะฮะวันนี้จะเป็นการมอบรางวัลให้กับเด็กนะครับ คนที่หนึ่งนะครับ เหรียญทองนะครับคือนายอิสรพงษ์เดชเมืองปักชั้นม .6/7 นะฮะคนนี้สามารถชนะโรงเรียนกีฬานครราชสีมาได้นะครับเป็นนักกีฬาคนเดียวของนักเรียนชายนะครับที่สามารถชนะโรงเรียนกีฬาได้นะครับผู้ชมในสนามสะใจนะครับเพราะ เราสามารถชนะโรงเรียนกีฬาได้นะครับเราเคยแพ้เข้ามาหลายครั้งนะฮะ เหรียญเงินนะครับนายณัฐวุฒิเจริญสุขนักเรียนชั้นม .3/7 ประเภทวิ่ง 1,500 เมตรนะครับในรุ่น 16 ปีชายครับ เหรียญเงินอีกคนนึงนะครับนายอธิพงษ์จงอ่อนกลางนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/4 ประเภทกระโดดสูงรุ่น 16 ปีชายครับ เหรียญทองแดงนะครับนายทวีคูณบุญมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/4 ประเภทเขย่งก้าวกระโดดรุ่น 18 ปีชายครับ เหรียญทองแดงนะครับนายอธิพงษ์จงอ่อนกลางนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/4 ประเภทเขย่งก้าวกระโดดรุ่น 16 ปีชายครับ เหรียญทองแดงเหรียญสุดท้ายนะครับนางสาวกนกวรรณบุตรกลางนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/2 ประเภทเขย่งก้าวกระโดดรุ่น 16 ปีหญิงครับ และในวันที่ 25 ถึง 27 มกราคมนี้นะครับนักเรียนของเรานะครับตอนนี้ตอนแรกคัดติดไป3คนนะครับในการร่วมแข่งขันกีฬาสพทนะครับประเภทของกีฬานะครับแต่ตอนนี้ถูกตัดออกไป2คนจะเหลือเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับก็คือพี่อิสระพงษ์เดชเมืองกัดหรือว่าพี่บอยของเรานะครับจะร่วมทำการแข่งขันกีฬาสพทในระหว่างวันที่ 25 ถึง 27 นะครับขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเราหวังเหรียญนะครับขอบคุณครับขอไปขอเชิญท่านผู้อำนวยการให้โอวาทครับ
ท่านรองผู้อำนวยการท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการ คณะครูและนักเรียนที่รักทุกคนครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งเป็นวันเกียรติยศเวทีนี้เป็นเวทีเกียรติยศ ขอชื่นชมนะครับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกคนเลยนะครับ และก็อีกหลายคนที่ตั้งใจที่จะแข่งขันนะครับเป็นตัวแทนของฟ้าขาวของเราในวันนั้นครูไปดูด้วยตนเองนะครับพวกเราทุกคนมีความตั้งใจจริงที่
อันนี้กีฬาอะไรนะ
แข่งขันในวันนั้นและก็
กีฬากรีฑาครับ
กีฬาอะไรนะ
มีความตั้งใจจริงที่ฝึกซ้อมนะครับ
กรีฑาจังหวัด
ของนักเรียน
ผลก็ออกมาเป็น
แต่
นักศึกษา
อย่างนี้ก็ขอชื่นชมและก็ขอให้รักษามาตร
เป็นนักเรียนของสพท.